ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่หมายเลขยี่สิบแปดของคุณ วิชิตนะครับคุณวราพร เชื้อวณิชนะครับจากบริษัทอินสุไนพนมไพรจำกัด มอบให้ให้กับทางด้านค่ายศิริภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางกรุงเวทพร้อมสาม สอง หนึ่งไป
ไฟไม่ขัดแข็งครับบอกไฟจริงไปเมื่อกี้ โอนพนักงานมาเจ้าของเจ้าของบอกไฟเป็นผู้
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้าหมายเลขห้าหนึ่งห้านะครับ ของคุณแม่หนูเพียรสุขประเสริฐหรือว่าย่าเพชรนะครับ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางประเทศมอบหมายทางด้านเทพพนมสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
แสดงว่าเฮ้เฮ้นี่ตั้งเต้เลย อ่ะคุณมวนกันครับพี่น้อง มักไผ่มักมัน ความพร้อมที่ฐานที่สองนะครับขอข้อมูลนิดนึง ฐานที่สองครับ เห็นธงเขียวขึ้น ขอเบอร์ ฐานที่สองท่านไม่เห็นเบอร์สี่แปดขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ เบอร์สี่แปดเป็นบ้องไฟของคุณ พานุมาตรฟาร์มควายงาม
นะครับถอยถอย
พี่น้องครับ ด้วยความเป็นห่วง
บั้งไฟล้านเพิ่นมีหางเครื่องเด้
เออถอยถอยก่อนนะครับ
รับทราบรับทราบ
ครับ ถอยออกมาครับถอยออกมามันเป็นของใหญ่
เออ
เอาฟังให้ดีนะครับ เบอร์เจ็ดแปดนั้นเป็นไฟขนาดล้าน ระเบิดมาแล้วประปราย
เออที่บาปีปทุม
เออ ถอยเลย
เออถอยมาไกลๆเลยครับ
เป็นเสียงเป็นห่วงจากนั้น
ถอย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 ด้วยความเคารพนะครับ
เออ
หามองลบหามองลบขณะนี้ผมอยู่นี่ผมมีไส้บังเออ
ถอยมาไกลครับบั้งไฟไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับขอร้องขอร้องพี่น้องเพื่อความปลอดภัยเพื่อความถูกต้องอย่างน้อยแบบนี้เนาะ
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่าอย่านั่งครับเวลามันเป็นยังไงเขา ถูกว่าอะไร
เป็นบ้องไฟพระครูอดุลจันทคุณ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ถวายโดย คุณปัทมาวัฒนรวีนันท์ บ้องไฟจะผู้ถวายโดยท่านปัทมาวัฒนวรีนันท์ เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์หาที่ลบ ด้วยความตื่นเต้นสาม สองหนึ่งเอา หาเครื่องเอาเลย ผมก็เล่นซื่อๆมามันผมก็หยอกซื่อๆมันคือที่นี่
ด้วยความเคารพท่านอาจารย์ครับ
ไป
ว้าหางเยอะก็หมดเลย
ประชาสัมพันธ์แล้วว่าบั้งไฟบั้งนี้มีหางเครื่องเราต้องให้โอกาสเขาจำนวนหางเครื่องจำนวนสองหมื่นบาทนะครับที่นำจุดโพ
อ่า
เราน่าจะให้โอกาสเขาด้วยความเคารพครับ
ผมก็บอกอยู่ว่าหางเครื่องกับทุกคนถูกเลยผมว่ามันสิถูกกันได้โดนเติมเรา เอาฟังเครื่องหางกันได้ เอาเต็มที่เต็มที่ ผู้จูดก็ต้องจูดได้ก็บอกกันที่ อ่าผมก็ลืมไปเนาะ หางเครื่องนี่เอาได้ถึงว่า